ครับ โอ้ ให้เมีย <laughs> อยู่ทาง ฝั่งลาวเฮาพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นขาดเพิ่นแค้นอยู่ตอนนี้ เสื้อผ้า เดี๋ยวกันนะครับนะป้องก่อนก็ได้
ปัญหาคือเขาสิคิดค่าของบ่รถ
อ๋อน้องพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ <laughs> พอพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อกี้ใส่โทรศัพท์ โถ่พี่น้องเอ้ยเนาะแนมไปนี่ก็สุดสายตา ก็ยังบ่วิดบ่วางตึกเพิ่นอยู่เนาะ กว้างใหญ่ไพศาลอะไรพี่น้องเอ้ยประเทศไทยเนาะ เอามีแต่ตึกงามๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพเปิดคลิปปานี่ก็ช่วงค่อยค่ำลงแลงกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เสื้อผ้ากระเป๋า เก็บใส่เรียบร้อยบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าล่ำลาจากกทมแล้วบัดนี้เดินทางเข้าสู่สปป.ลาวเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ยามค่อยค่ำลงแลง5 โมงแลงพี่น้องเอ้ยเนาะทางพ่อบุญกะพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังสิไปส่งลูกชาย เนาะเพิ่นจะออกไปส่งอยู่หน้าปากซอย สบายดีพอเนาะ เพิ่นจะออกไปส่งอยู่หน้าปากซอยพอจะไปย่างลองเบิ่งว่าซั่นเนาะเพราะว่า อยู่นี่กะ บ่ได้ไปย่างทางไหนมีแต่ย่างออกเข้าในห้องนี่พี่น้องเพิ่นเลยอยากย่างออกไปส่งลูกชายอยู่หน้าปากซอยพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวทางบุญกะสิพาพอออกไปแล้วก็เพิ่นสิย่างเข้ามาคืนเอาหมอยเพิ่นออกย่างไปถนนใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยต้องระมัดระวังเอาหั่นแหละเนาะ <laughs> เอาคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อบุญสาละวันขอกราบทักทายสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะลำลาจากพี่จากน้องอยู่กทมก่อนบัดนี้เนาะไปเดินทางไปนำกันพอ ลง จากตึก ชั้น 5เนาะ อยากลองย่างเบิ่งพอก็ได้ บุญก็สินั่งวินมอเตอร์ไซค์เนาะไปลงอยู่ ซอยสแลม 5เนาะเพราะว่าทาง ที่ว่าทางบุญกับพ่อไปนอนอยู่ บ้านเฒ่าแก่ คือว่าบ้านเจ้านายของ ทนายเพิ่นเนาะเพิ่นมีแนวฝากเมื่อให้ กับ พ่อแม่พี่น้องที่ขาดแคลนทุกข์ยากพี่น้องเอ้ยนั่นก็คือเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ เลยให้บุญฝากมานำมาบุญเป็นสะพานบุญต่อว่าซั่นเนาะบุญก็เลยสิแวะไปเอา เสื้อผ้าหน้าแพรอยู่เฮือนเพิ่นก่อน เพื่อไปแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องอยู่แถวเซโปนพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวไปพอกันอยู่พุ่นละพี่น้องเอ้ยเนาะไปเดินทางไปนำกัน ไปพี่น้องเอ้ย ย่างมาหน้า ตึกแล้วเนาะที่ว่าน้องวันอยู่ โอ้ยรู้สึก เสื้อไปเมื่อกี้พี่น้องเอ้ยเนาะรู้สึกตื่นขึ้นมาเจ็บหัวหน่อยหนึ่ง <laughs> เพิ่รับไปพี่น้องเอ้ย พอดีทาง เมียทนายโทรมาว่าให้มาเอาเสื้อผ้าเด้อทางเอื้อยเตรียมให้เรียบร้อยแล้วเนาะ พอก็หิว ถุง เนาะ ถุงลายแสกพี่น้องเพื่อไปใส่เสื้อผ้ากลับบ้าน ไปพี่น้องเอ้ย คิดอยากลองย่างเบิ่งเนาะพอเนาะ เพื่อสิเบิดทิศ เพื่อสิเบิดทิศนี่พอแห้งเนาะ ก็เลยอยากออกย่างเบิ่งก่อนเพราะได้ ระหว่างรอถ่าลูกสาวเลิกงาน หรือว่าลูกเขยเลิกงานก็พอได้ย่าง ฆ่าเวลาแก้เซ็งไปพี่น้องเอ้ยเราก็ได้ใช้อยู่แต่ห้องตลอดแล้วก็ คือว่าพี่น้องเนาะ <laughs> ขนาดบุญอยู่จำนี้ยังพอแห้งแล้วเนาะ คนมีแต่ไป ถ่าทำนี่ก็บ่ว่าได้พี่น้องเนาะ คนมักไปน่ะมาอยู่ซื่อนี่ อยู่บ่เป็นเนาะ อยู่ซอยสแลมหาว่าซั่นพี่น้องเนาะ กับหัวหมู่บ้านยังบ่ลืมน่ะเดี๋ยวโทรหาทาง แฟนทนายอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ขอบคุณกับขอลาพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่ กรุงเทพหรือว่ากทมเนาะ ขอบคุณกับขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบใจเนาะทาง FC พ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งไทยเด้อที่ให้การต้อนรับบ่าวบุญ สาละวัน แล้วก็พอ ตลอดมาพี่น้องเนาะ คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบ่าวบุญเนาะ ถ้าว่าใจพอเมื่อคือว่าล่ะพี่น้องเนาะ กลับไปกลับมามันก็ พอกระเทินนะพี่น้องเนาะ หิวธง มาส่งลูกชายอยู่ ขากลับ จื้ออยู่ว่าพ่อกลับน่ะ กลับไปจื้ออยู่ว่าขามา สังเกตศาลเจ้าหั่นเด้อ ฮอดศาลเจ้าแม่นเลย กับฮอดหม่องห้านตู้ซักผ้า อยากมาส่งลูกพี่น้องอยากมาส่งลูกชาย ไปชาวโอเคพี่น้องเอ้ย พอดีอยู่หน้าปากซอยนี่มีวินอยู่มอเตอร์ไซค์ ออกไปซอยสแลมหา พอดีทางอ้ายทนายเนาะ ไอ้เจียงเนาะเพิ่นก็สิไปส่งบ่าวบุญสาละวันอยู่ที่ หมอชิตว่าซั่นเนาะ เพิ่นว่า อยากอาสาไปส่งบ่าวบุญเนาะบ่าวบุญก็โอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบใจทางอ้ายเพิ่นหลายๆ เดี๋ยวบุญสินั่งแท็กซี่ไปเนาะทางอ้ายเพิ่นก็ว่า บ่เป็นหยังว่าซั่นเดี๋ยว พี่ไปส่งเองว่าซั่นเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ย อึบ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 
มันเทเข้าระดับกลาง
โอ้รถหลายเด้พี่น้องช่วงเขาเลิกเวียกเลิกการเนาะ เลิกงานเลิกการพี่น้องเอ้ยรถติดขนาดนั้นนี่ มาเดี๋ยวบุญสิโทรหาทางเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะว่าอยู่ซอยใดพี่น้องเอ้ยเนาะ แป๊บหนึงเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ <laughs> พอพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อกี้ใช้โทรศัพท์ ตัวนี้โทรศัพท์เนาะ แบบยามมองไวเลยพี่น้องกำลังนั่งบินเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาบรรยากาศถ่ายคลิปบ่ได้เนาะตอนนั่งมอไซค์พี่น้องย่านตกพี่น้องเอ้ยเนาะ หนักกระเป๋าหลังก็บ่แห้งแหละ ซอยชาแลบ 5เนาะหมู่บ้านวิทยาวิละบ่ เนาะตอนนี้ทางวุ้นก็มาฮอด บ้านทางอ้ายเรียบร้อยแล้วเนาะ จือรถอ้ายแล้วอยู่พี่น้องอ้ายแล้วมาจอดอยู่พี่แหละ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จือรถอะไรอยู่ตาแตกอยู่นี่ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเขาไปหาทางเพื่อนอ้ายแล้วก่อนเนาะแล้วยังค่อยว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ นะเอื้อมาพอดีเลยพี่น้องเอ้ยกำลังสิตั้งคลิปตั้งกล้องว่าเอาเครื่องเข้านี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้นี่
ข่าวจังสั่นเลยบ่เดี๋ยวนี้
แม่นอันนี้เอามาแต่ห้องน้องวันตัวนี้
อ๋ออันนี้จะข่าวจังอันนี้คือพ่อกุญแจ
พวงกุญแจ
เอาไปแจก
โอ้ ครับครับ <laughs>
อ่ะแล้วก็ อันนี้ ไปให้เมียเจ้า
ครับครับ โอ้ ให้เมีย <laughs> น้องนิวแล้วพาไปโรงเรียน
อันนี้เอาไปให้ลูกเจ้า
ครับครับ อ๋อ
ขนม
ขนมเนาะครับเนาะ
เจ้าว่าเอาเสื้อผ้าลงก่อนบ่
เออ
ขนมคือบ่แตกบ่ล่ะ
มันแตกแล้วเนาะ
ลงจังซี่เลยบ่เดี๋ยวนี้
แม่นแบบนี้เลยนะครับเพื่อจะได้อยู่ครับ
โอ้
ยัดใส่ <laughs>
อันนี้กระเป๋า
ครับ อึ๊บ
มาสู้มือจะเลือกออกก่อน
ครับครับเดี๋ยวไปให้ทางแม่ตุ้ยเพิ่นเลือกก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่า ทางเอื้อยเพิ่นให้ทาง พ่อแขกแน่ว่าซะ
อันนี้ก็สิเฮ็ดจังไดสายมันขาดไปจังซี่เลยบ่
ใช่คิดแล้วนะครับ ครับ <laughs> เพชรเสื้อผ้าพี่น้องเลยเนาะทาง เพิ่นอยากให้ไปแจกให้กับพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งลาวเฮา
เบิด บ่เนาะบัด
เอาครับ
ไป
<laughs>
ถอดไป
อืม เก็บเบิดอยู่ ตึบ อืม โอ้หนักเติบเนาะ
หนาวเลย
<laughs> เบิดอยู่ครับ ดีเลย
นี่จะพายส่งมาเลย
อึ๊บ โอ้โธ่
ไหวบ่ล่ะ
ได้อยู่
อันนี้
<laughs> เสียกันหนาวพร้อม
แต่กันน้ำนี่เอาให้เจ้าเอง
อ๋อให้ผมเองบ่ครับโอ
เพราะว่าบ่มีผู้ใดใส่อยู่นี่นะ
้ ครับครับขอบคุณหลายๆครับอ้าโธ่
เจ้าที่ใส่ได้บ่ล่ะ
ใครบ่ได้ก็ให้
ถ้าใส่บ่ได้ก็เก็บไว้ให้พอเด้
พ่อหรือว่าพุ่นละนะแม่น้องนิว
อยามหนาวเอาไว้เพิ่นเพราะว่าตัวนี้
สีหวานแหววเลยพี่น้อง <laughs> แม่นครับให้
แฟนเราก็ได้ตัวแฟนเราตัวน้อย
แม่นบ่
ทั้ง
นั่นแหละ
แม่น้องนิวเพิ่น
มาแต่ญี่ปุ่น
โอ้ครับครับ
แม่เป็นสาวคำขวบ
โอ้ <laughs> ครับครับโอเค
อีกครึ่งหนึ่ง น่ะคอยเก็บอยู่ก่อน
อืม
ไหวบ่
มากินข้าวยังนี่
<laughs> กินแล้วครับของกินมาแล้วครับ <laughs> อ่า เรียบร้อยเนาะบาทนี่ อืม
จะ6 โมงขึ้นรถทุ่มหนึ่ง
ครับ <laughs> เป่าลายพี่น้องเอ้ยไป เพื่อให้พี่น้องอยู่ทาง ฝั่งลาวเฮาพี่น้องที่เพิ่นขาดเพิ่นแค้นอยู่ตอนนี้ เสื้อผ้า เดี๋ยวกันนะครับนะป้องก่อนก็ได้
ว่างก่อน เอาโยนไป
มา เอ้ยจับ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 กับจับกล่องเฮาเนี่ย
มาเลย
<laughs>
เอากล้องเพิ่นก็บ่จับหน้าได้บัดนี้บ่
เออ
โอ้ย
ปัญหาคือเขาสิคิดค่าของบ่รถ
อ๋อเราเป็นยังครับน่าจะคิดอยู่ยามันดอกครับได้อยู่
คิดบ่หลายดอก คิดบ่หลาย
ครับ ไปครับ
ไปละบัดนี้
ครับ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 
สวัสดีค่ะ
ได้เด้อสำหรับเสื้อผ้าด้วยครับเด้อครับครับ
โอเคไปเดินทางปลอดภัย
ครับผมครับ ครับไปพี่น้องเลยเนาะ โอ้ เมื่อยพี่น้องเลย พี่เนาะเดี๋ยวเดินทางไปพ่อกันอยู่พอแหละพี่น้องหมอชิดพี่น้องเลยเนาะ เอากระเป๋าไว้ก่อน โอเค ไป ไป โอ้ย ไปโอเคพี่น้องกันนะ โอ้ทางเอือคนกามาเอาเสื้อผ้าให้แล้วครับปั่นรถถีบไปเฮ็ดงานต่อพี่น้องเลยเนาะ <laughs> ยัน เอาอะไรเอาของฝากมาฝากแล้วก็ได้ นี่เอาไปเลือกเบิ่งอยู่บ้านเวลาพี่น้องเลยตอนนี้จะเอาขึ้น เชโปนถือว่านักเติบอยู่เลยเนาะ <laughs> ไปมีแต่ให้ทางอ้ายเพิ่นไปส่งมื้อนี้พี่น้องที่แล้วเพิ่นก็สินั่งรถ แท็กซี่ภาษาไปส่งมื้อนี้ก็ขอบใจทางอ้ายหลายๆเนาะ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ
ครับ ไปแท็กซี่เดี๋ยวกับเพื่อติด
ครับ
เอิ้นใส่เขาใส่ของหลายๆอีกลำบากแฟนมันก็เลยโทรนำอยู่นอนอยู่ปทุมนะ
ครับ
มามามานะ นอนฟังข่าวพรบเพิ่นอยู่หันว่าเพิ่น
ครับ
สิได้บ่ายนี่ก็ว่า อีกจัก2-3มื้ออีกละ2มื้อ มื้ออื่นมื้อฮื้อว่าซั่นระยะสาสุดก็บักวันศุกร์เพิ่นมา
อืม ครับ อืม
เพิ่นเปลี่ยนเช็คให้
ครับครับโอเคก็มีแต่ให้ทั้งพอรอท่าผมก็สิออกเดินทางก่อนเพราะว่าก็สิฟ้าวนี่วันที่22นี่22นี่ก็เป็นงาน ทอดผ้าป่าลาวไทยเนาะอยู่ที่วัดนั่น เพราะว่าผมก็เป็นสะพานบุญทางผู้ใหญ่เพิ่นนะ เฮ็ดยอดโซฟา <laughs> ก็เลยเจ้าภาพหลายทานอยู่มาทางผมก็ได้ก็เลย ไปจัดการก่อนให้มันแล้วมันทั่ว <laughs> ส่วนที่เหลือฝากทางอ้ายและมาเบิ่งพอนำแน่
ได้
<laughs> ครับ
แรกว่าเพิ่นสิเอาสิพาเพิ่นไปพักเนาะแบบเพิ่นว่าอยาก
เพิ่นว่าอยากนอนนำลูกสาว
นอน นอนเพิ่น เดี๋ยว
<laughs> อยู่นำลูกสาวแน่
พรบโสโทรมาจัง
ครับ
สิแล่นไปหาเพิ่น
ครับผม ซอยสแลม5พี่น้องเอ้ย โอ้ตะกี้ผมคุ้นๆอยู่ผมอยู่แถว ประมาณ15ปีขึ้นหลัง ผมจำได้ผมพักอยู่ เจริญราษฎร์
อ๋อเจริญราษฎร์
107แยก44เนี่ย แต่พุทธทางเขามาพอ เจริญราษฎร์แยก107พี่น้องเอ้ย
เนี่ยแหละเป็นเขต ยานนาวาบางข้าวแหลมเนาะใกล้ๆติดสาธุประดิษฐ์
ครับ แม่ ครับแม่น ไปพี่น้องเอ้ยเดินทางไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อกลับก่อนบาดนี้ จังใดจังว่ากันนำหลัง <laughs> ช่วงนี้ก็จะรถติดเนี่ยนะครับตอนแรกเนาะ
แม่น
ช่วงเขาเลิกลานเลิกการพี่น้องเลิกงาน ไปพี่น้องเอ้ย ได้แล้วครับเด้อผมกลับก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับครับ
โอเคครับครับครับผม เดินทางปลอดภัย ครับเดี๋ยวเราฟังข่าวดีอยู่บ้านคุณละ <laughs> อีกสองประมาณสอง
โอ้ ครับครับครับ จะได้ฝากพร้อมน้ำครับเด้อ
ได้ครับได้
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับไปโอเคพี่น้องเนาะทางอ้ายเพิ่นกะ มาส่งบ่าวบุญเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้บุญกะ มีแต่รอรถพี่น้องเอ้ยเนาะรอรถ2 ทุ่มพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละพี่น้องกระเป๋าลายหนักๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้โห ซื้อแล้วครับ อยู่ ห้องล็อกเบอร์ 4ว่าซั่นชั้น 1บ่ครับ
แม่นเขาเจ้าบ่
เนี่ย
นี่มาใส่ เครื่องสแกน
ครับ
เอาใส่จิบเด้อ
ไปพี่น้องเอาซื้อตั๋วเรียบร้อยเนาะ ขาหล่อไปส่ง180 บาทพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เป็นหยังเนาะดีแล้วมันหนักพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะป้าคนหลายอะไรเนาะ หมอชิตตลอด24 ชั่วโมง ตอนนี้บุญกำลังจะไปรอรถอยู่ห้องล็อกเบอร์ 4เนาะให้ทางเพิ่นไปส่งพี่น้องเอ้ย คนหลายคนหลายคนหลาย โอเคพี่น้องเอ้ย รถหลายเลยพี่น้องเอ้ย มุกดาหารบกส กลับบ้านก็เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับ การรับชมโอ้ยพี่น้องเนาะหัวไปมากๆอะ รู้สึกว่ามาฮอดหมอชิตแล้วคิดฮอดกรุงเทพบัดนี้คิดฮอดพ่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ คิดฮอดพ่อเด้บาดนี้ มาป้ารถไว้นี่ มาป้าเครื่องไว้นี่บ่พี่น้อง ของเบอร์ 4โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะเอาทางบุญสาละวันกลับมานั่ง รอถ่ารถอยู่ที่หมอชิตพี่น้องเนาะช่องที่ 4เนาะตอนนี้รถ ออกกะ2 ทุ่มเนาะพี่น้องเราบอก8 โมงกลางคืน2 ทุ่มตอนนี้เวลากะทุ่มกว่าๆแล้วเนาะ ทางบุญก็รอถ่ารถ2 ทุ่มน่าจะคาดว่า ฮอดมุกดาหารมุกดาหารนี่กะประมาณ 5 โมงเช้าหรือ6 โมงเช้าพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยบ่าวบุญก็ขอโตลากลับบ้านก่อนเด้อเมื่อทำ หาภาระหน้าที่ของตัวเองให้มันหล่อนให้มันเรียบร้อยก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้ มอบหมายกับบ่าวบุญเป็นสะพานบุญให้เด้ออยู่ที่วัด ภูกว้าง พุทธารามบ้านดงสวรรค์เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นบุญ ผ้าป่าลาวไทยว่าซั่นเนาะหรือว่าก็เป็น บุญยอดช่อฟ้าเนาะ ที่จะยกย่อขึ้นไปไว้ อยู่เทิง ศาลาธรรมเนาะ เอาพี่น้องก็เป็นบุญอันใหญ่หลวง เติบหนึ่งเนาะ โดย ไปซะพี่น้องเอ้ยวุ้นก็ขอตัวลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตจบคลิปนั่งรอรถก่อน พบพ้อกันในคลิปหน้ามื้ออื่นเช้าเนาะ เพื่อว่าการเดินทางวุ้นก็สิถ่ายทำถ่ายภาพ ให้พี่น้องนะครับได้ชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนพบพ้อคลิปหน้า สบายดีและสวัสดีเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อที่ให้การติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจกันตลอดมาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนสบายดีและสวัสดีเบิดสู่คู่สู่คนเด้อ